สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีนะคะ ออกมาเดินเล่นอีกแล้วค่ะ อากาศดีดีวันนี้ ฝนไม่ตกนะคะ เพื่อนๆ ฝนไม่ตก ฝนไม่ตกวันนี้มีแดดออกนะคะ แดดออก อากาศก็เลยไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมพี่พาใส่เสื้อเปิดไหล่ได้นะคะ วันนี้ <laughs> วันนี้ใส่เสื้อเปิดไหล่ มาถ่ายคู่กับต้นไม้ต้นนี้อีกแล้ว วันนี้อากาศเย็น เอ้ย เย็นเย็นสบายนะคะ เย็นเย็นสบาย ไม่หนาว ไม่ร้อน เหมาะแก่การมาเดินเล่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ ให้ดูความเขียวนะคะ เขียว ความเขียวนะคะของที่นี่ เห็นไหมคะ เขียวมากเลย มีแต่ต้นไม้ร่มรื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดินออกกำลังกายนี่ ถ้าเดินออกกำลังกายนี่ทั้งวันก็ไม่เหนื่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันไม่ร้อน มันไม่ร้อน เหมาะที่จะเดินเล่น เหมาะที่จะปั่นจักรยาน อากาศเย็นสบายอยู่กับธรรมชาตินะคะ อยู่กับธรรมชาติเพื่อนๆ เห็นธรรมชาติไหมคะ เนี่ยธรรมชาติรอบรอบตัวเลย ต้นไม้ มีแต่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆ ร่มรื่นมากเลยนะคะ คนที่นี่เขาจะชอบอยู่กับธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ เขาจะชอบอยู่กับธรรมชาติ เห็นไหมคะ สวยงามมาก ร่มรื่นเย็นสบายนะคะ บ้านแต่ละหลังเขาก็จะห่างกันนะคะเพื่อนๆ บ้านแต่ละหลังก็ห่างกัน เนื้อที่แต่ละคนนี่ก็ประมาณ 2 ไร่นะคะ อยู่กันแบบสงบมากเลยค่ะ อยู่กันแบบร่มรื่นธรรมชาติ เห็นแบบนี้ไม่ใช่บ้านอยู่ในป่านะคะ ป่าอยู่ในเมือง <laughs> เขาจะเรียกว่าอะไร บ้านไม่ได้อยู่ในป่านะคะ แต่เหมือนเป็นป่า เพราะว่าที่เขามาสร้างบ้านกันเนี่ย มันจะต้นไม้เขาก็จะตัดต้นไม้เฉพาะบริเวณที่จะสร้างบ้าน แล้วที่เหลือก็เป็นต้นไม้ แล้วเราขับออกไปอีก ไม่ถึง 5 นาทีก็จะเป็นเมืองนะคะ เนี่ยไม่เป็นเมืองไม่ใช่ว่า เห็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าบ้านอยู่กลางป่านะคะ <laughs> บ้านวันนี้เห็นแบบนี้ไม่ใช่บ้านอยู่กลางป่านะคะ เพื่อนๆออกขับรถออกไปนี่5 นาทีก็เป็นเมือง แต่ว่าบ้านเขาจะมาสร้างอยู่ในกับธรรมชาติ บ้านเขาจะสร้างอยู่กับธรรมชาติ ต้นไม้ล้อมรอบเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะต้นไม้ใหญ่ ๆ ต้นไม้ใหญ่ ๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลย อยู่กับธรรมชาติร่มรื่นมากค่ะเพื่อนๆ